การตั้งมั่น นะไปอยู่ในที่ปลอดภัย นะขึ้นบ้านใหม่ ยกศาลพระภูมิพระภูมิ แต่งงานคลอดลูกนะออกรถ ดำเนินไปด้วยความเจริญรุ่งเรืองเดี๋ยวเก้านาทีเก้านาที ตีของสามครั้งนะครับยืนยืนตีเลยครับยืนตีดังๆแล้วก็พอตีเสร็จ ก็เรียนท่าน ประธานครับคุณวัฒนา ขึ้นมาถวายดอกบัวพวงมาลัยพระพรหม แล้วก็มาถวายเอาอัญเชิญตายายประทับขึ้นศาล ถวายพวงมาลัย แล้วก็มาจุดเทียน ชัยเทียนแพ ปักธูป